ครับ
ขึ้นสะพานดีกว่าปาน้ำพ
ดีครับผม สองแสบ Channel มาแล้วครับสองแสบ Channel มาแล้วครับ ระยองฮิว่าไงพี่น้องระยองฮิบวกแดงมือนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ โค้ง คาวาซากิครับพี่น้องโค้งคาวาซากิปลวกแดงระยองครับเป็นไงครับ นะครับเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ คุยกันยามเย็นๆครับสำหรับไว้นี่ครับ ระยองฮิพี่น้องปลวกแดง ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองมื้อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทำการแสดงอยู่โค้งคาวาซากินะพี่น้องเนาะ ไปครับผู้ใด หนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับโค้งคาวาซากิครับ ปลวกแดงครับ โซนสาวโรงงานเลยครับมากันหลายๆครับมื้อแลงนี่ครับพี่น้อง มาให้อาญะครับพี่น้องครับ นะครับมาให้อาญาครับ พี่น้องปลวกแดงระยองครับพี่น้อง สวัสดีครับหนึ่งท่านครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ระยองฮิว่าไงครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้อยู่ปลวกแดงนะครับวันที่6ครับวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ไม่เหงาแน่นอนพี่น้อง นะครับ บางท่านก็หยุดวันอาทิตย์ครับหนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับ ไปให้กำลังใจหลายๆครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ โค้งคาวาซากิครับปลวกแดงระยองครับวันนี้ครับ นะครับ มื้ออื่นครับพี่น้องวันที่7ขยับขึ้นมาจากระยองครับมื้ออื่นครับสาวน้อยเพชรแพงครับขยับขึ้นมา อยู่ร้านป่าเกลือเป็นครับพัทยาสาย3พี่น้องครับ ร้านป่าเกลือพัทยาสาย3อำเภอบางระมุงพี่น้องเด้อชลบุรีครับพี่น้องมื้ออื่นครับวันที่7ครับ นะครับวันที่8วันที่8มาแก้มือครับพี่น้องแก้มืออยู่ไส รอบก่อนฝนตกนะครับเนาะแสดงได้ประมาณ 3-4 เพลงเนาะได้ยินข่าวนะครับเนาะ ครับวันที่8นะครับอยู่ตลาดเสรีครับพี่น้อง ตลาดเสรีนะครับ พุทธมณฑลสาย5นะพี่น้องนะตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย5ครับอำเภอสามพรานพี่น้อง แต่ว่าขึ้นจังหวัดนครปฐมพี่น้องครับ จังหวัดนครปฐมครับ พุทธมณฑลสาย5ครับวันที่8นะครับเนาะตลาดเสรีครับพุทธมณฑลสาย5จังหวัดนครปฐม นะครับ วันที่9เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น โรจนะไหมเนาะครับพี่น้องครับ นะครับ อำเภอบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะ ตรงข้ามร้านยังก่อนนะ อาป๋าหมูกระทะเป็นไหมครับ นะครับ วันที่ 9นะครับเนาะ อำเภอบางปะอินนะครับเนาะ ตรงข้ามร้านอาป๋าหมูกระทะโรจนะ อำเภอบางปะอินเด้อพี่น้อง อยุธยา โอ้ บ่ได้ไปโดนแล้วครับ ตั้งแต่ตลาดดีๆโรจนะครับ ของฤดูกาลที่แล้วครับ ที่สาวน้อยเพชรแพงไปเล่นครับ ปีนี้ไปที่งานแรกเลยครับของอยุธยาครับ ครับ ตรงข้ามอาป๋าหมูกระทะ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันที่ 9นะครับ ยาวไป ยาวไปครับพี่น้อง วันที่ 10 10นี่อยู่วัดหนองพะวานะครับ วัดหนองพะวานะครับเนาะ ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายเนาะพี่น้องเนาะ วัดหนองพะวานะครับ ตำบลบางบุตร บางบุตรนะครับ อำเภอบ้านค่ายเนาะ ระยองครับ กลับลงไประยองอีกครับ มื้อนี้อยู่ระยองวันที่ 6 ตุลา วันที่ 10สิกลับไปหาพี่น้องอีกครับ สาวน้อยแพงวันที่ 10นะครับ กลับไปหาพี่หาน้องอีกวันที่ 10อยู่วัดหนองพะวานะครับ ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่ายเนาะ บ้านค่ายครับ อำเภอบ้านค่ายครับ จังหวัดระยอง ระยองฮิครับ นี่นะครับ อันนี้ก็รายงานคิวงานคร่าวๆนะครับ ให้พี่น้องได้ทราบนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้น่าจะเป็นมีกลุ่มปิดมื้อสุดท้ายนะครับเนาะ เข้ามาให้กำลังใจได้ครับ ได้หลายได้ครับ กลุ่มปิดก็119 บาทครับ มื้อสุดท้ายครับมื้อนี้ครับ กลุ่มปิด119 บาทครับ ต่อวันไปเลยครับ ไปเหมารายวันได้ครับ ได้หลายครับพี่น้องครับ รายวันครับ 119 บาทครับมื้อนี้ครับ กลุ่มปิดทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ อีหล่าครับพระเอกนะครับนะ งานบุญกฐินครับ วัดหนองคูวันที่ 1 ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับ นะครับ มหรสพงานก็คือ อีหล่ากับพ่อเอกแม่น้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ จ้างนะครับ จ้างสาวน้อยเป็นจ้างเจ้าของครับ นี่แหละครับ หมอลำจ้างหมอลำใส่งานบุญครับ บุญกฐินครับ นะครับ วัดหนองคูนะครับ นะครับ วัดหนองคู อำเภอบ้าน ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเนาะ งานจัดอยู่บ้านอีหล่าเลยครับ พ่อฮักแม่ฮัก เตรียมตัวครับ รอบุญครับ วันที่ 1 ที่ 2นะครับ อีหล่าขายบัตรแล้วนะครับ นะครับ มื้อนี้นะ พ่อกรรชัยก็ให้อีหล่าจับบัตรให้บัตรหนึ่งเนาะครับเนาะ บัตรบุญกฐินนะครับ บัตรคอนเสิร์ตเนาะ ได้มาเลยยังครับพี่น้อง สู่ 2026 เอ้ย เล่าดวงสมพงษ์กับลูกสาวด้วยครับ พ่อกรรชัยนะครับ ห้ามพลาด จดไว้ครับ 2026 จดไว้ เดี๋ยวสิอ่าน เดี๋ยวสิอ่าน จดไว้พี่น้อง 2026 ผู้ใดเบิ่งนี่ก็มีโชคมีลาภเองนะครับ ผมว่านะครับ นะครับ มีคุณพ่อท่านหนึ่งแม่นบ่ครับมื้อนี้ครับ เดินทางมา อันนี้เพิ่นมาคุยนำพ่อยุทธแม่ติ่งก่อนนะครับเนาะ ช่องพ่อยุทธแม่ติ่งเนาะ มื้อเช้านี้เนาะ พ่อยุทธแม่ติ่งก็เลยลงคลิปไปนะครับ พรชัยก็ลงคลิปเมื่อตอนสักพักนี่ครับว่า โชคดีเพราะคาถาอุ๋งอิ๋งครับ เดินทางมามอบมาลัยน้ำใจหลังเวทีนะครับ เมื่อตอน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับเนาะพี่น้องเนาะ ที่อีหล่ามาถึงหลังเวทีนะครับ อยู่ปลวกแดงนะครับเนาะ พ่อฮักคนนี้ก็เดินทางมามอบมาลัยน้ำใจนะครับ ลาวว่าลาวก็โชคดีเพราะคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ นะครับ ผู้ใดบ่เชื่อบ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละไผมันครับ ท่องไว้ก็บ่เสียหายนะครับ พี่น้องครับ โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงนี่ครับ ท่องง่ายๆนี่ครับผม นะครับ ครับ ท่องไว้ ท่องไว้ครับ พี่น้องครับ ครับ มาม่วนมาซื่นครับ ตอนนี้ทาง กทม. ฝนตกครับพี่น้อง ทาง กทม. ฝนตกครับ ระยองขอให้ปลอดฝนครับ ขอให้สาวน้อยปลอดฝนทุกๆงานครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นงานทางระยองมื้อนี้ครับ มื้ออื่นชลบุรีนะครับ วันที่ 8 ขยับไป กลับขึ้นมากรุงเทพฯอีกครับ วันที่ 8 มื้ออื่นอยู่ชลบุรีนะครับ อยู่บางละมุงครับ วันที่ 9 ก็กลับมา วันที่ 8 กลับมาอยู่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 วันที่ 9 กลับไปนะครับ อยุธยานะครับเนาะ บางปะอินเนาะ วันที่ 10 ก็ลงระยองอีกรอบครับ บ้านค่าย อำเภอบ้านค่ายครับ อาญะเราครับ มื้อนี้ครับ รับประกันได้ ผมว่าบ่เหลือครับ อาญะนะครับ อาญะแน่นอนครับ มื้อนี้ครับ อยู่ปลวกแดงว่า พี่น้องปลวกแดงไปรอบก่อนก็คนหลายนะครับ พี่น้องครับ ไปทุกรอบก็ แล้วรอบนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ผมว่าน่าจะหลายครับมื้อนี้ครับ อาญะแท้ครับ นะครับ ไปครับพี่น้อง ไปฟังบุษบาตากลมม่วนๆจากอีหล่าของเฮานะพี่น้อง มาลองมาสองงานแล้วครับ บุษบาลองมาสองงานแล้วครับพี่น้อง บุษบานะครับ ต้นฉบับก็คือเมนทอนแม่นบ่ครับ เมนทอนเนาะครับเนาะ เจ้าของเพลงนะครับ เจ้าของผลงานเพลงนี้ก็คือเมนทอนนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากไปฟังมื้อนี้ครับ มื้อนี้คืนที่ 3 ไปครับพี่น้อง ไปฟังอีหล่าร้องบุษบาโจ๊ะๆมันๆครับ อยู่ปลวกแดงระยอง โค้งคาวาซากิ มา มาหลายๆครับ ปลอดฝนแน่นอนครับ บ่ต้องห่วง ฝนบ่น่าตกครับ ฝนมาตกทางกรุงเทพฯแล้ว ระยองน่าจะปลอดฝนครับ นะครับ จัดไปครับพี่น้อง บุษบาตากลม ม่วนครับ เขาเรียกว่าร้องในเวอร์ชันของอีหล่าเองนะครับบ่ได้เลียนแบบไผ ร้องเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับเนาะก็ถือว่าร้องมาได้สุดยอดครับเสียงก้องกังวานเสียงสาดเสียงพุ่งโอ้ม่วนครับ เวอร์ชันอีหล่าก็บ่ธรรมดากันครับบุษบาตากลมพี่น้องไปเบิ่ง หน้าเวทีไปฟังเสียงสดๆหน้าเวทีได้ครับพี่น้องครับ ผมฟังมา2งานในขนาดฟังใน YouTube ก็ถือว่า โอ้สุดยอดครับเพลงนี้ครับอีหล่าก็ร้องได้ออกมาได้ดีอีหล่าบ่แม่นคนใต้เด้อครับพี่น้อง คนศรีสะเกษคนอุบลเนาะ นะครับ ก็ร้องเพลงใต้ออกมานะครับได้ดีขนาดนี้นะครับเนาะก็ มีคอมเมนต์หลายๆต่างชื่นชมนะครับว่าบ่แม่นคนอีสานแต่ว่าว่าบ่แม่นคนใต้ก็ร้องเพลงออกมาได้ดีครับพี่น้องครับ มีแต่คอมเมนต์กำลังใจทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าก็ ทั้งสองงานแหละครับ ใน YouTube เนาะว่าจะเป็นช่องเสี่ยนนท์ช่องพ่อกรรชัยช่อง ต่างๆช่องสาวน้อยนะครับเสียงสุดยอดครับเสียงหล่าบ่ต้องห่วงครับ สไตล์อีหล่าเองนะครับเนาะบุษบานะครับ ครับเพลงบอโจครับพี่น้อง เพลงบอโจสายเลือดของพ่อแม่นบ่ครับสายเลือดนักสู้เนาะ นะครับเพิ่นสิปล่อยวันที่10แม่นบ่ครับ10ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ9โมงเช้า9นาฬิกาสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดภูมิใจเสนอครับสายเลือดนักสู้ครับ
มาแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
เพลงที่เขาเรียกว่ายังไง
นอนหนูเนี่ย
เพลงที่คิดถึงพ่อเพลงที่ ประสบความสำเร็จในวันที่พ่อบ่อยู่เนาะบอสโจก็ตั้งใจ ทำออกมานะครับเนาะ นะครับก็ ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อแม่นะครับ แฟนคลับทุกๆครั้งนะครับเนาะดันในติดมาแรกไปเลยครับพี่น้องครับ สายเลือดนักสู้เนาะโดยบอสโจยมนินทร์ครับ ปล่อยวันที่10นะครับทางช่อง สาวน้อยลำเพลินที่เรคคอร์ดนะพี่น้องเนาะ นะครับ จัดไปครับพี่น้องนะส่วน สาวซ้ำน้อยค่อยฮัก กะคาดว่าสิต่อจาก เพลงบอสโจหรือเปล่านะครับเนาะมาลุ้นกันครับแล้วมันเรามีเพลงน้องมิวครับนะครับเนาะ คนบาปที่คิดฮอดแม่นบ่ครับคนบาป ทั้งบาปทั้งคิดฮอดเนาะ ของน้องมิวก็ คร่าวๆไว้แล้วนะครับแต่ว่ารู้สิปล่อยเมื่อใดแต่ว่า ของอีหลาก็สาวส่ำน้อยคอยฮักก็ ตอนนี้อีหลาก็ซ้อมมาอยู่ครับ แต่ได้ยินท่อนหนึ่งที่อีหลาร้องบนเวทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาค่อยลุ้นกันครับว่า สิปล่อยบ่ได้เนาะ แต่นักคงคิดว่าสิปล่อยตามหลังตามตูดบอสโจมาเรื่อยๆนี่แหละครับ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ผลงานเพลงก็มีผลงานเพลงที่แบบ ยอดวิวหลายนั่นคือเพลงเขามาซี่นะครับเนาะของค่ายพี่จอนนี่เนาะ ถือว่า ครองอันดับหนึ่งมายาวนานนะครับเนาะตอนนี้20เท่าไหร่ครับมัน20กว่าล้านวิวหรือเปล่าครับเกือบ30ล้านวิวแล้วครับ27 28ล้านวิวแล้วครับ นะครับ ถือว่าสุดยอดครับนะครับ ปล่อยทีหลายกับคือว่าล่ะครับพี่น้องครับก็บอสโจแล้วก็เบิ่งจังหวะอยู่ครับว่าเพลงไหนมาแรงเพลงไหน พอสิแบบ ดันง่ายให้ติดมาแรงเอาเร็วจังซี่ครับเนาะ พี่น้องพ่อพี่น้องใจเย็นเด้อครับนะครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่รอดันเพลงลูกสาวอยู่แล้วครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะ ผมฟังจากที่หล่าร้องบนเวทีเมื่อท่อนหนึ่งก็ถือว่าโอ้สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับ ได้ฟังท่อนหนึ่งแล้วสุดยอดครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้อง มารอลุ้นรอดันรอเชียร์ครับเพลงลูกสาวผมว่าพ่อแม่บ่ปล่อยผ่านแน่นอนครับบ่ปล่อยผ่านแน่นอนนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ รอรุ้นครับว่าจะปล่อยเมื่อใดนะครับ น่าจะต่อเพลงบอโจครับคิดว่านะครับเนาะน่าจะต่อเพลงของสายเลือดนักสู้นะครับของบอโจนะครับของพ่อโจปล่อยวันที่10ครับพี่น้อง อย่าลืมครับให้กำลังใจให้เขาครับบอสหนุ่มบริหารสมองแรงสมองเพชรนะหนุ่มผู้บริหารสมองเพชรของเรานะครับหนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับนะครับ สายเลือดนักสู้ครับ แต่บอโจแล้วลองในส่วนนี้ครับเพลงนี้ครับผมว่าน้ำอารมณ์เพลงมาเต็มครับน้ำเสียงโอ้เข้ากันทุกอย่างครับลงตัวครับกับโชว์ของบอโจครับโชว์ของสายเลือดนักสู้ครับก็ถือว่า ฟังแล้วมันคิดฮอดพ่อฟังแล้วมันแบบ อยากให้พ่อมาเบิ่งกับความสำเร็จของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพลงให้กำลังใจกันแล้วกันครับถือว่าเป็นเพลงคิดถึงพ่อแล้วก็ให้กำลังใจ คนที่กำลังสู้นะครับ สู้หยังสู้กับการต่อสู้สู้กับการทำงานสู้กับนะครับ ถือว่ามาไกลครับนะครับสำหรับบอโจยมนินทร์นามวงศานะครับ ผู้นำทีมงานของสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นะครับ นี่แหละครับก็เลยฝากบทเพลงเพราะๆนะครับไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังและคิดฮอดพ่อนะครับเนาะแล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับเนาะนะครับสู้ๆครับนะครับ ทุกชีวิตต้องเดินก้าวหน้านะครับเนาะนะครับก็ยังคือว่าล่ะครับ ชีวิต เมื่อเฮาสำเร็จแล้วเฮาก็อยากให้พ่อให้แม่ได้มารับรู้รับทราบของเฮาความสำเร็จของเฮาครับอย่างบอโจเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่สุภาพเนาะแต่ว่าพอสงกรานต์เราก็ได้นะครับ เราก็อยากให้พ่อเราได้รับรู้เนาะผมคิดว่านะครับ พอสงกรานต์เราก็รับรู้แล้วครับนะครับ
เห็นไหมน้ำมอส
พ่ออยู่บนฟ้านะครับ ก็รับรู้แล้วครับเพิ่นตั้งชื่อวงมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้หยังสาวน้อยนี่นะครับ สาวน้อยนะก็คือสาวน้อยผู้ใดครับตั้งชื่อสาวน้อยไปรอผู้ใดครับพี่น้องคอมเมนต์มานั่นก็คือรอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องเองก็เป็นสาวถือว่าเป็นสาวนะครับ สาวน้อยนะครับ17 18นะครับน้องเขามาอยู่วงสาวน้อยตั้งแต่วันอายุ16นะครับเนาะ
ไม่น่าเลยเนาะ
ตอนนี้น้องก็อายุ18ปีกว่าๆแล้วครับ เดือนกรกฎานะครับ วันที่13ปีหน้าน้องก็สิอายุครบ19แล้วครับเนาะเนี่ยก็18ปีกว่าๆแล้วครับเนาะ2ฤดูกาลกว่าเลยครับเกือบ3ฤดูกาลนะครับเนาะตอนนี้ครับ นะครับ มาไกลอีหล่านะครับ นะครับ ส่วนคมชัดลึกก็รอลุ้นนะครับ เสนอรายชื่อเข้าไปนะครับ รอลุ้นรอประกาศจากคมชัดลึกนะครับ ว่าจะมีการเปิดโหวตเมื่อใดนะครับ พี่น้องครับ ขวัญใจมหาชนครับ รางวัลนี้ครับ ขอให้พี่น้องเตรียมตัวนะครับ โหวตครับ โหวตพี่น้องนะครับ โหวตครับ อย่าลืมครับ ห้ามพลาดครับ บ่น่าพลาดครับ เดี๋ยวคมชัดลึกเพิ่นจะประกาศทางเพจเพิ่นนะครับเนาะ เพจคมชัดลึกเนาะครับเนาะ รอลุ้นว่าจะมี เขาเรียกว่ายังไง รอโหวตแล้วกันครับ ผมว่านะครับ นะครับ นะครับ ไปพี่น้อง สำหรับไลฟ์นี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบ Channel สองแสบวาไรตี้นำพี่น้อง สองแสบ Channel สองแสบวาไรตี้ครับ ทุกๆพลังครับ FC หล่าน้อย FC พลังเงียบ FC พลังรัก FC พลังบวก FC สาวน้อยเพชรแพงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สองแสบ Channel สองแสบวาไรตี้เด้อครับพี่น้องครับ สองช่องนี่แหละครับเนาะ ฝากไว้ในอกอ้อมใจพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ